แม่ฮักน้องคอปเตอร์เดือด ขออนุญาตลงศูนย์ หลังเห็นน้องคอปเตอร์เจอดราม่าเปรียบเทียบกับค่ายเดิม
อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงดราม่าเปรียบเทียบมาอีกแล้ว
ครับผม
อ่า
เหมือนเปรียบเทียบมาลัย
ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่คอปเตอร์ด้วยนะ
อ่า
ก็คือโดนว่า <tsk> อ่า ประมาณว่า ทำไมทั้งวงเนี่ย
ค่ะ
ได้มาลัยอยู่คนเดียว
อืม
หือ
ค่ะ
นี่ ๆ เขาบอกว่า ทั้งวงได้มาลัยอยู่คนเดียว คือคักแท้น้อ
อืม จนทางด้านทีมแอดมินนะคะ
อืม
อย่างแม่เกดเนาะเรียกแม่เกดละกัน
อืม
เพราะว่าแต่เป็นรุ่นพี่เรานี่แหละแต่ว่าแม่เกดก็จะแทนตัวเองว่าแม่เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็ได้ออกมาขออนุญาตลงศูนย์นะคะเนื่องจากเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วอดที่จะตอบไม่ได้
อืม
อดที่จะศูนย์ไม่ได้
ครับผม
เอาจริงๆนะคะ ก็สำหรับกลุ่มบ้านฮักน้องคอปเตอร์นะคะช่วงนี้คือไม่ค่อยเจอประเด็นดราม่าอะไรมาสักพักนึงแล้วนะ
อา
ด้วย ด้วยความร่วมแรงร่วม ร่วมมือกันสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี กลุ่มบ้านฮักเนาะที่พยายามที่จะไม่ให้เกิดปัญหาไม่เกิดดราม่ากระทบถึงน้องอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เพื่ออยากจะให้ soft มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ไหวเนาะ
ครับผม แต่ก็ไม่วายครับเจอ
อ่า
drama อยู่ดี คนอคติ คนไม่ชอบ มันต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะ
คนที่เขาไม่เปิดใจ หรือว่าคนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
เขาก็อาจ อ่า แต่ว่าเข้าใจอยู่ว่าถ้าชื่นชอบใครก็ติดตามคนนั้นได้แต่ไม่ควรที่จะนำมาเปรียบเทียบกันเนาะ
อืม อืม แล้วก็ไม่ควรที่จะมาแซะกันด้วยเนาะอา
อ่า ขออนุญาตอ่านโพสต์แม่เกดค่ะ
ครับผม อะ ให้สาวศรีอ่านแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ ก็อย่างทางด้านทีมแอดมินนะคะ บ้านดุกดิกสองนะคะ แม่เกดนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์พร้อมกับรูปภาพแล้วก็ข้อความนะคะ ขึ้นหัวว่าคนปึกกับปึกอีหลีเนาะ คำว่ามาไล่คือ เอฟ ซี เขาให้คนที่เขาฮักเขาชอบ เจ้ามักไผเจ้ากะไปที่ชอบที่ชอบเด้อย่ายเท่าแล้วอย่ามาหาแซะ
อืม
อย่ามาหาเล่นกับเด็กน้อย ปกติแอดเกตสวยและใจดีวันนี้ขอเถอะลงศูนย์อ่า
อืม อืม
พร้อมกับไม่ปิดไม่ปิดชื่อด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจของแม่เกดได้นะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์เนี่ย เขาก็คอมเมนต์เหมือนไม่ได้ติดตาม ไม่ได้เป็นแฟนคลับตัวจริง ไม่ได้อยู่ในกลุ่มบ้านฮักด้วยซ้ำหรือเปล่า เพราะเขาไม่รู้เลยว่าทางวงอ่ะได้มาลัยกันทุกคนเลยนะ เกือบๆทุกคนเลย
อืม
แล้วเขาก็มีแฟนคลับที่เป็นฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
น้องคอปเตอร์เองเนี่ย ซึ่งจะมีทีมกลุ่มบ้านฮักทั้งสองหลังเนาะทั้งบ้านดุกดิก
ครับ
แล้วก็บ้านฮักน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทยนะคะ เขาก็ได้มีบางส่วนนะคะที่ให้กับทางปูวี ทั้งพ่อมาร์ค แล้วก็พี่ๆทีมงานที่คอยดูแลน้องคอปเตอร์เนี่ย เขามีให้อยู่แล้วนะคะในส่วนนี้
ครับผม
แล้วก็เขาก็มีแฟนคลับของเขาต่างหากอีกอ่า
อืม แล้วก็ศิลปินแต่ละคนในวงของทางศิลปินภูไทเนี่ยโอ้โฮ
ค่ะ
แฟนคลับเยอะนะ จากที่เราไปชมหน้าเวทีมาแต่ละงานนะครับผม
อืม
เรารู้สึกว่า
ค่ะ
เออ แฟนคลับเต็มหน้าเวทีเลย แล้วก็มีมาลัยกันเยอะแยะทุกคนเลยเหมือนกัน
ค่ะ
คุณไม่ได้ติดตามเขา
อืม
คุณไม่ได้ติดตาม
ค่ะ
เพียงแต่คุณอยากจะคอมเมนต์ คุณอยากจะอคติแค่นั้นเอง
อ
อืมแต่ในคอมเมนต์น่ะไปพาดพิงถึงวงเก่าด้วยว่ายังไง
ืม ใช่ ขออนุญาตนะอ่ะ
อ่า มาขออนุญาตอ่านให้ฟัง เขาบอกว่า
ค่ะ
ทั้งวงได้มาลัยอยู่คนเดียวคักแท้นออืมคนเอาเดี๋ยวเด้อทั้งวงได้มาลัยอยู่คนเดียวนอคักแท้เด็กๆตืดๆๆเขาได้กันทุกคนหมายถึงเด็กๆวงเก่าเด็กๆค่ายเก่าอ่ะก่อนพี่น้อง
ค่ะ อืม ๆ ๆ ๆเราไม่อยากจะพูดสักเท่าไรเนาะ
เออเด็กๆค่ายเก่าเขาได้กันทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อืม แม่แม่
เพราะ
เอฟ ซี น่ารักมากแล้วก็อ่ะผู้บริหารเนี่ยก็ยังรักลูกๆของอืมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ก็คือที่บ่าวโจ้ไม่ได้ระบุอ่านเต็ม
อือฮึ
ๆ อ่าตรง
เราไม่อยากจะโยงเราไม่อยากขยี้เราไม่อยากจะโยงอืมแต่ถ้าจริงๆเขาก็พิมพ์นั่นแหละ
ๆ เพราะว่าไม่อยากขยี้ อ่าไม่อยากขยี้ตรงนั้นนะคะ ใช่ แต่ว่าใด
ชื่อถูกนั่นแหละ
ๆแล้วทางกลุ่มบ้านฮักของน้องคอปเตอร์ หรือน้องคอปเตอร์เองเขาก็ไม่ได้พาดพิงถึงส่วนนั้น
ครับ
แต่ทางด้านคอมเมนต์เนี้ยดันไปพาดพิงเหมือน
อืม ครับ
อยากจะให้เกิดเป็นกระแสแบบว่าแฟนคลับเออ
อยากจะให้เป็นดราม่า
แฟนคลับเขาแบบว่าโต้กันไปกันมาหรือเปล่าเนาะ
อืม อืมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฉะนั้นแล้วก็ อืม แต่เราเองนะคะที่เราอยู่ในกลุ่มบ้านฮักน้องคอปเตอร์เนาะ แล้วก็
ครับ
อยู่ทั้งกลุ่มบ้านฮักในกลุ่มค่ายเดิมเราก็อยู่ เพราะว่าเราติดตามศิลปินทุกคนเลยนะคะ เราอยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่พอเราทำสื่อตรงนี้แล้วเราอยากก็จะอยากผลักดันทุกๆคนเลยนะคะ
อืม ครับ
ที่ตอนนี้ก็คือสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เราได้รับความสุขเนาะ ชอบ อ่า ในความบันเทิงอะไรเนี้ย ส่งต่อมาให้เรา เราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือส่งต่อข่าวสารข้อมูลผลงานนะคะ
อืม
แต่อันไหนที่เป็นประเด็นเนาะก็อยากจะออกมานำเสนอ
ครับ
เพราะว่าบางครั้งคนที่คอมเมนต์เนี่ยเขาไม่ได้ติดตามจริงๆ
ครับ
แล้วพอเขามาคอมเมนต์แบบนี้ปั๊บ คนที่เขาไม่ได้ติดตามเหมือนกัน เขาจะมองยังไง ใช่ไหมล่ะเขาก็มองว่าเออมันจริงหรือเปล่าโน่นนี่นั่นเนาะแต่สำหรับใครที่ติดตามน้องคอปเตอร์อยู่แล้วจะทราบว่าทางกลุ่มบ้านฮักเองนะคะ
อืม อืม
ก็ได้ support พี่ๆทีมงานทั้งปู่วีทั้งพ่อมาร์คเนี่ยค่ะอยู่แล้ว แล้วก็เขามีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วเยอะเหมือนกัน
ครับ อ่า
อ่า
นั่นแหละพี่น้องครับโอ้ยคอมเมนต์ก็เยอะมาก
อืม
คอมเมนต์หลายๆคนก็บอกว่าอืมเจ้ามาแต่ไสเจ้าบ่ได้ติดตามเขาในตีเจ้าเคยเบิ่งหมอลำบอ
เออ
อย่างคำว่าหมอลำพี่น้องครับหมอลำศิลปินแต่ละคนเนี่ยการที่จะได้มาลัยนะครับก็คือเป็นความเสน่หาหรืออ่าให้โดยที่แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนี่ยมอบให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ชอบเป็นงานส่วนตัวเขาก็เลยมอบให้คนนี้
แม่นบอ อ่าชอบใครก็คือมอบให้คนนั้นอืม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ใช่
แล้วเราก็ไม่ได้แปลกเลยนะว่า
อา
อ่ะอย่างวงวงนึงอ่ะคนนี้ได้คนนี้วันนี้อาจจะยังไม่ได้แต่วันอีกวันนึงอ่ะคนนี้อาจจะได้แต่คนที่เคยได้อาจจะยังไม่ได้ก็ได้อย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อืมค่ะ มันก็อยู่กับสถานที่เวลา แล้วก็แฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ที่ส่งความฮักแพงไปให้เนาะค่ะ
ครับผมนี่แหละก็เป็นกำลังใจให้นะครับทางน้องคอปเตอร์ด้วยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางวงศิลปินภูไทยด้วยนะเรายังไม่อยากให้เจอดราม่าหรือเจอข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ในวงการหมอลำเลยในเรื่องของมาลัยเราเคยพูดหลายๆรอบแล้วนะตั้งแต่เราทำข่าวใหม่ๆทำข่าวใหม่ๆเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ อืม แทนที่จะหัดยินดีกับเขา เออ
แทนที่จะหัดยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นหรือว่าหัดยินดีกับคนอื่นบ้าง
อา
เออบอกแม่นว่ามานางจับผิด
วันนี้ เออ
คุณเคยได้ยินบออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับคอปเตอร์นะขอนอกเรื่องนิดนึงนะ
อาๆ ๆค่ะ
คุณเคยได้ยินมาลัยทิพย์ไหม
อืม
อันอันนี้ขอนอกเรื่องนะครับ
ค่ะ
อ่าผู้นั้นผู้ใดใดร้ายกับสิว่าเขาได้มาไล่ทิพย์แต่สิก็เคยมีพี่น้องครับดราม่ามาลัยเนี่ยมันมีมา
อาแม่นค่ะ
สักพักหนึ่งแล้ว
ก็มีมาตั้งแต่มีมาลัยเงินนี่แหละอ่ะก็เริ่มกลายเป็นดราม่าเนี่ย
อืม อืม อ่ะพูดถึงมาลัยซิสาวสี เราพูดถึงมาลัยกันก่อนว่า มาลัยเนี่ย จากที่เมื่อก่อนเนี่ยทำไมถึงมีมาลัยเกิดขึ้นก็คือว่าอย่างศิลปินหรือหมอลำหรือว่านักร้องดังๆที่เขาไปแสดงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการซื้อบัตรอ่าซื้อมาลัยที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นริบบิ้นอ่ะห้อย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 ไว้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เอาไปคล้องให้ศิลปินเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่า
อ่า ค่ะ
มอบเป็นกำลังใจนั่นแหละให้กับศิลปินที่เราชื่นชอบ
และ อ่าแล้วศิลปินพอได้มาลัยแล้วไปแลกอ๋อ
ก็จะเอาไปแลกเงินต่างหาก แต่ทีนี้ด้วยเขาเรียกว่าวัฒนธรรมหรือว่าค่านิยมมันเปลี่ยนไป แล้วก็ยุคนี้เป็นยุคที่ เขาเรียกไงอ่ะ
มาลัยต้องสวยอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งแบบอ่า
อ่ามาลัยต้องสวยมาลัยต้องเป็นมาลัยเงินมันจะดูอลังการอะไรเงี้ยห่ลังๆก็เลยกลายเป็นเราจะเห็นเป็นมาลัยเงิน
ใช
หรือว่าอาจจะเป็นมาลัยช่อดอกไม้ที่เป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะบางคนก็ส่วนตัวต่างหากเลยบางคนก็อยู่ในกลุ่มแล้วก็ร่วมน้ำใจกันคนละเล็กละน้อยนะคะแล้วก็กลายเป็นมาลัยพวงใหญ่ให้กับศิลปินที่เราชื่นชอบเนาะ
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็ตอนเนี้ยถ้าจะบอกว่าน้องคอปเตอร์ขออนุญาตนะถ้าจะบอกว่ามาลัยทิพย์คงไม่ทิพย์นะเพราะว่ายอดรายชื่อ
ครับ อือฮึ อืม
มากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเกือบสองร้อยรายชื่อนะคะแล้วก็ตอนนี้แอบกระซิบได้ไหม
อือฮึ ครับ
กระซิบนะคะเฉพาะของน้องคอปเตอร์วันเปิดวงนะคะแต่ยังไม่ถึงเลยนะ
วันเปิดวงเหรอ อู้ อือฮึ
แสนสอง
บ้าพี่น้องครับ
ว่าแสนแตกว่ายากแล้วแต่ตอนนี้ขึ้นไปอีกแล้วค่ะปีนขึ้นไปไต่ขึ้นไปอีก
เอ๊ะยังเหลืออีกหลายวันอยู่นะเขาเปิดวงวันที่แปด
แปด
วันที่แปดตุลาคมอีกตั้งเป็นโอ้โห
สิบกว่าวัน
เออสิบกว่าวันเผลอๆสองสามแสน
อ่า ก็ไม่แน่นะเพราะว่า
ไม่แน่นะ
มีทั้งการโอนแล้วโอนอีกเพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะคะแล้วเหมือนมีกิจกรรมด้วยนะในกลุ่มบ้านฮักนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าขอชื่นชมนะคะทีมแอดมินนะคะแอดมินกลุ่มบ้านฮักน้องคอปเตอร์นะคะแม่ๆทั้งสามคนที่เป็นเขาเรียกว่าตัวขับเคลื่อนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ
อืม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  ครับ อืม
เอฟ ซี เนาะที่เห็นถึง ความสามารถของน้องคอปเตอร์แล้วก็รักเด็กน้อยคนนี้แล้วก็อยากจะผลักดันให้น้องคอปเตอร์เนี่ยได้ ได้มาลัยด้วยแล้วก็ได้ประสบการณ์จากการเป็นหมอลำด้วยแล้วก็ซิงเกิลอ่าอย่าลืมซิงเกิลซิงเกิลล่าสุดของน้องคอปเตอร์ซิงเกิลแรกด้วย
ครับ อือฮึ ครับ
แบกฝันเด็กบ้านไกลนะคะตอนนี้ก็ถ่ายทำ
อืม
เอ็ม วี น่าจะเสร็จแล้วล่ะถ่ายทำถึงสองวันด้วยกันนะคะ
ครับผม อ่ะ ก็รอติดตามรอปั่นยอดวิวช่วยน้องคอปเตอร์กันนะครับผมแล้วก็อ่ะมารอกันดีกว่าวันเปิดฤดูกาลของทางศิลปินภูไทยจะเป็นอย่างไร
นะ ค่ะ ค่ะ เรามองผลงาน
อ่า
อ่ะเรามองผลงานเนาะเราไม่มองมาอะไรว่าใครได้เยอะได้น้อยเพียงแต่ว่าการได้เยอะได้น้อยก็คือน้ำใจจากแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ที่มอบให้ศิลปินที่ตนเองชื่นชอบค่ะ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเราสองคนก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ